ค่ะวันนี้ก็จะ มาเพาะบอนกระดาษนะคะ เพาะจากไข่บอนนะคะ เราก็ได้สั่งไข่บอนมานะคะ นี่นะคะ ไข่บอนนะคะ เล็กขนาดนี้นะคะ เราได้มาในราคา 300 บาทนะคะ อันนี้สั่งมาจากของ สวนที่จังหวัดกระบี่นะคะ ราคาตอนนี้ก็ กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นไม้กระแสนะคะ เราก็เลยลองสั่งมาเพาะดูนะคะ ว่ามันจะ งอกและรอดให้เราหรือเปล่านะคะ มาเพาะกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ตัวกระถางนะคะ กระถาง อันนี้เราก็จะใช้เป็นสแฟกนัมมอสนะคะ แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราก็มาปลูกเลยนะคะ วันนี้จะมาปลูกแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยาก เราก็จะนำไข่บอนที่เราได้นะคะ ไปวางลงนะคะ วางลักษณะนี้นะคะ ให้ตัว ไข่เขานะคะ ชี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็พร้อมจะงอกแล้วนะคะ เราก็วางไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเอาตัวสแฟกนัมที่เหลือนะคะ มา ปิดไว้ด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็จะ นำถุงนะคะ ถุงมาอบเขาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงใสของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาด8 คูณ 12 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะใส่ถุงไว้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิด ปากถุงไว้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นการเพาะ ไข่บอนกระดาษด่างแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดู นะคะ ว่าเขาจะงอกให้เราไหมนะคะ ยังไงก็ติดตามชมในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ